ตามบัญชีดำนักฆ่ารายสำคัญในพื้นที่ภาคใต้นายธีรยุทธ์ชูแก้วอายุ สี่สิบสาม ปีภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หมู่ แปด ตำบลร่อนพิบูลย์ อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ในลำดับต้นของแฟ้มการตามล่าของตำรวจหลายคนรู้จักนามเสือมุ่ยร่อนพิบูลย์หรือมุ่ยสวนเหล่าประวัติโชคโชนนอกจากรับงานยิงชาวบ้านแล้วยังถือเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าและยาเสพติดเกือบสิบหมายในท้องที่สถานีตำรวจภูธรร่อนพิบูลย์สถานีตำรวจภูธรสิชลสถานีตำรวจภูธรกะปางสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันตำรวจโทโชคดีศรีเมืองรองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชในขณะนั้นนำทีมสนธิกำลังกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่แปดตำบลร่อนพิบูลย์เสือมุ่ยเปิดฉากระเบิดกระสุนใส่เจ้าหน้าที่ถูกสิบเอกสุภโยคถวายอายุ ยี่สิบเก้า ปีเข้าที่ต้นคอด้านหลังหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บล้อมระทึกกันอยู่นานหลายชั่วโมงสุดท้ายยอมมอบตัวเพราะกลัวถูกจับตายต่อมาแหกทัณฑสถานนครศรีธรรมราชออกไปก่อคดียิงนายชัยนรงค์ชูสงครามหนุ่มพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสการเคลื่อนไหวให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองทราบเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมในสวนยางพาราอำเภอร่อนพิบูลย์เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่กี่เดือนพันตำรวจเอกนิคมพลประสิทธิ์ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง ค่ายศรีนครินทราอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนำกำลังกว่า ยี่สิบ นายไปปิดล้อมกระท่อมสวนผลไม้ไม่มีเลขที่บ้านต้นก่อหมู่แปดตำบลร่อนพิบูลย์อำเภอร่อนพิบูลย์จนเกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดอีกรอบร้อยตำรวจโทวินัยไกรศิษย์รองสารวัตรนักรบป่าหัวหน้าชุดเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติดของค่ายศรีนครินทราบาดเจ็บไปอีกรายส่วนมือปืนพระการนักฆ่ารับจ้างในบัญชีติดตามตัวของตำรวจกลับยังคงลอยนวลผ่านมานานเกือบสี่ปีพลตำรวจตรีณพันธ์วุฒิเลี่ยมสงวนผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดเข้ารับตำแหน่งใหม่รวบรวมทีมนักสืบฝีมือดีเข้าสังกัดไปเสริมทัพก่อนปัดฝุ่นแฟ้มคดีค้างเก่าที่คาอยู่เต็มตู้เอามารื้อแจกจ่ายเก็บกวาดให้เรียบร้อยเสือมุ่ยคือวายร้ายรายหนึ่งที่อยู่ในบัญชีดำต้องเร่งสะสางพันตำรวจเอกเทพพนมสุวรรณรัตน์ผู้กำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดได้รับมอบหมายการบ้านออกหาข้อมูลพบความเคลื่อนไหว เสือมุ่ยเพิ่งยิงใส่ตำรวจโรงพักนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพรที่ตั้งด่านตรวจค้นยาเสพติดเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ามากบดานอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลเขาค่ายอำเภอสวีจังหวัดชุมพรเที่ยงคืนสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยกู้ภัยเขาทะลุตำบลเขาค่ายอำเภอสวีจังหวัดชุมพรลำเลียงศพของนายธีรยุทธ์ชูแก้วอายุ สี่สิบสาม ปีและลูกน้องอายุ สิบหก ปีขึ้นมาจากก้นเหวบนภูเขาสูงในพื้นที่หมู่ที่สามหลังจากเปิดฉากดวลปืนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.นาสักและตำรวจสืบสวนภูธรภาคแปดจนถูกกระสุนปืนของตำรวจเสียชีวิตอยู่ภายในเหวข้างบ้านของคนร้ายเหตุการณ์วิสามัญคนร้ายสองศพเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อพลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรรับรายงานจากพันตำรวจเอกโกสิทธิ์กาญจนโกมลผู้กำกับการสภ.นาสักอำเภอสวีว่าเกิดเหตุตำรวจวิสามัญคนร้ายรายสำคัญของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดจำนวนสองรายในพื้นที่หมู่สามตำบลเขาค่ายอำเภอสวีจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเสกสิทธิ์สุวรรณฤทธิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรพลตำรวจตรีณพันธ์วุฒิเลี่ยมสงวนตำรวจหน่วยพิสูจน์หลักฐานชุมพรแพทย์จากโรงพยาบาลสวีนายปรีชาจิตมั่นอัยการสำนักงานอัยการจังหวัดหลังสวนนางสาวนนลพัฒน์ชูสอนปลัดอาวุโสอำเภอสวีและหน่วยกู้ภัยเขาทะลุเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบนภูเขาสูงในซอยร่วมมิตรหมู่สามตำบลเขาค่ายอำเภอสวีเส้นทางธุรกันดารต้องใช้รถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นจากถนนสายเขาปีบไปยังบ้านเขาค่ายแยกขึ้นบนถนนในหมู่บ้านร่วมสิบกิโลเมตรท่ามกลางสวนทุเรียนสวนยางพาราถนนดินที่ด้านข้างเป็นเหวลึกตลอดทางพบว่าที่ยอดภูเขาสูงมีกระต๊อบไม่มีเลขที่ตั้งอยู่บนปากเหวลึกต้องเดินเท้าร่วมหนึ่งกิโลเมตรกว่าคณะของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะถึงที่เกิดเหตุด้วยความทุลักทุเลพบตำรวจชุดสืบสวนสภ.นาสักและตำรวจสืบสวนภูธรภาคแปดกำลังช่วยกันให้การปฐมพยาบาลนายเอกนันท์พันธุมาศอายุ ยี่สิบหก ปี อาชีพรับจ้างที่บาดเจ็บขาด้านซ้ายหักจากการวิ่งหลบหนีตำรวจจนตกลงไปในเหวขาหักส่วนด้านล่างที่เป็นเหวลึกกว่า หนึ่งร้อย เมตรพบศพนายธีรยุทธ์ชูแก้วและลูกน้องคนสนิทแพทย์อัยการตำรวจพิสูจน์หลักฐานต้องใช้เชือกโรยตัวลงไปชันสูตรพลิกศพโดยศพของนายธีรยุทธ์ถูกยิงที่ศีรษะและเบ้าตาซ้ายตามลำตัวกระสุนหลายขนาดฝังในลำตัวหลายนัดที่ตัวยังคงกอดอาวุธปืนสงคราม เอ็ม สิบหก กระสุนเต็มแมกกาซีนแต่ภายในลำกล้องเต็มไปด้วยโคลนส่วนศพของลูกน้องคนสนิทมีบาดแผลถูกยิงตามลำตัวหลายนัดในมือขวากำปืนขนาดเก้ามมไว้แน่นจึงให้หน่วยกู้ภัยเขาทะลุช่วยกันลำเลียงขึ้นจากก้นเหวด้วยความยากลำบากนำส่งโรงพยาบาลสวีเพื่อชันสูตรอย่างละเอียดและต้องส่งไปยังโรงพยาบาลสุราษฎร์เพื่อชันสูตรในแผนกนิติเวชอย่างชัดเจนอีกครั้งส่วนที่เกิดเหตุยังพบลูกระเบิดสังหาร เอ็ม ยี่สิบหก หล่นอยู่ข้างบ้านสองลูกปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกและที่ตีนบันไดบ้านพบยาเสพติดในถุงสีน้ำเงินอีกหนึ่งซองรวมถึงพบแมกกาซีนใส่กระสุน เอ็ม สิบหก อีกสามแม็กกระสุนเต็มทุกแม็กพลตำรวจตรีถาวรเปิดเผยว่าได้รับรายงานว่ามีคนร้ายรายสำคัญตำรวจภูธรภาคแปดที่เป็นที่ต้องการตัวอย่างมากเข้ามากบดานอยู่ในพื้นที่จึงประสานกับตำรวจสืบสวนสภ.นาสักพบนายธีรยุทธ์ชูแก้วพร้อมด้วยนายเอกนันท์เพิ่งก่อเหตุยิงตำรวจสภ.นาสักที่ตั้งด่านตรวจยาเสพติดเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วหลบหนีขึ้นไปกบดานบนยอดภูเขากระทั่งช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมได้รับแจ้งว่าคนร้ายทั้งสองคนเพิ่งกลับขึ้นบ้านพักที่ใช้กบดานตำรวจร่วมสิบนายจึงวางแผนเดินเท้าขึ้นไปล้อมบ้านของคนร้ายแต่คนร้ายไหวตัวทันนายธีรยุทธ์คว้าปืนสั้นและอาวุธสงคราม เอ็ม สิบหก ยิงเปิดทางใส่ตำรวจวิ่งกระโดดลงจากบ้านลงไปในเหวพร้อมด้วยนายเอกนันท์คว้าปืนเก้ามมกระโดดตามลูกพี่ลงไปโดยนายเอกนันท์วิ่งหลบหนีลงไปในเหวลึกแต่เกิดขาหักล้มลงร้องโอดโอยส่วนคนร้ายทั้งสองเปิดฉากยิงใส่ตำรวจทำให้ตำรวจที่ล้อมอยู่ระดมยิงใส่สองคนร้ายจนเสียงปืนเงียบเข้าไปพบว่าคนร้ายทั้งสองเสียชีวิตจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการชันสูตรพลิกศพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรกล่าวต่อว่านายธีรยุทธ์ชูแก้วหรือเสือมุ่ยเป็นมือปืนเบอร์หนึ่งของภาคใต้มีประวัติฆ่าคนมาอย่างโชคโชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีหมายจับคดีฆ่าคนตายโดยเจตนาสี่หมายหมายจับคดีแหกคุกเรือนจำนครศรีธรรมราชหมายจับคดีเกี่ยวกับยาเสพติดและประวัติการก่ออาชญากรรมมากมายเมื่อหลบหนีมาได้ภรรยาเป็นพนักงานขายรถยนต์บริษัทดังในจังหวัดชุมพรโดยอาศัยพื้นที่สวนทุเรียนและบ้านบนสวนของภรรยาเป็นที่กบดานและมีลูกน้องคนสนิทเริ่มหัดออกอาละวาดยิงปืนในหมู่บ้านจนเป็นที่หวาดกลัวรวมถึงพัวพันกับยาเสพติดแต่ตำรวจยังไม่ผลีผลามเข้าจับกลุ่มเนื่องจากคนร้ายมีทั้งอาวุธสงครามลูกระเบิดกระทั่งได้รับการประสานงานจากตำรวจสืบสวนภาคแปดมาร่วมวางแผนจับกลุ่มจนนำมาสู่การวิสามัญฆาตกรรมในครั้งนี้